แต่ถ้าขายไม่ได้อ่ะอาจจะไม่ใช่นางเอกไง
เออ
แต่ถ้ามันได้ยอดเลยอ่ะก็คือได้เป็นนางเอก มันจะยอมให้เป็นอย่างอื่นเหรอคะระดับนี้มันก็ต้องนางเอกแล้วไหมอ่ะก็ต้อง
เออ คือตอนนี้ได้เป็นเอ็กซ์ต้าแล้วตอนนี้อยู่ในกองแล้วอาม
ค่ะ
แต่ยังไม่มีบท
เพราะว่ามันยอดมัน
ใช่คือตอนเนี้ย
ตามงบ
ถ้าได้300,000เนี่ย อ่ะ มีสิทธิ์ที่จะเป็น extra main
มีนเลย
เป็น extra main อยู่
อืม
อาจจะมี dialogue สักคำสองคำ
พูดอย่างเช่นว่า
ค่ะ
กลับไป
คำเดียว
ลุยอะไรเงี้ย
เออคำหนึ่งแต่ถ้าสมมติว่า400,000อ่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะเนี่ย
โห เริ่มยาวมาแล้ว
เริ่มยาวแล้วอันนี้เขาเรียกว่าประโยคแล้วเป็นประโยค
เป็นประโยค
ถ้าสมมติว่า500,000อาจจะเข้าสักสองซีน แล้วกลับเลยสองซีนแล้วกลับ
เฮ้ย อ๋อเป็น feel แบบดารารับเชิญ
ดารารับเชิญแต่ก็ยังไม่มากคือคนยังไม่จดจำ
เราต้องเป็นตัวหลักเท่านั้นไปต่อที่600,000
เออถ้า600,000เนี่ย ชีมาแล้วชีอาจจะได้เป็นแบบ เพื่อนเพื่อนของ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 เพื่อนนางเอก
เพื่อนกลุ่มใหญ่
เพื่อนกลุ่มใหญ่ แต่ยัง
ห่างไกลด้วย
ห่างไกลแต่ยังไม่ได้เด่นมากก็อาจจะเป็นที่แบบว่า เฮ้ย ไปไหนมาวะ โหช่วงนี้ ไม่เจอกันเลยเป็นไงบ้างสบายดีนะมึงอะไรมาแค่นี้
ไม่ต่างจาก ไม่ต่างจาก
ไม่ต่างจ้า
<laughs> ไม่ต่างจากหนึ่งประโยคแรก
ไม่ต่างเลยเออมันก็ยังไม่จดจำแต่ถ้า
700,000
700,000
หรือว่า
เพื่อนสนิท700,000นี่เพื่อนสนิท
เฮ้ยแก คนนั้นชอบแกนะเขินน่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาก็เป็น feel เพื่อนสนิทไง
บอกใครนี่
คือหัดเป็นเพื่อนสนิทกำลังฝึกอยู่
อ๋อ ชง
กำลังชงอยู่เป็นตัวชงอยู่ คนนั้นมันร้ายนะแก
เออนี่
ใช่
อ่ะเริ่มมีบทบาทชีเริ่มมีผลต่อละครเรื่องนี้เออ feel ยุยงส่งเสริมดีหรือไม่ดีเดี๋ยวว่ากัน แต่800,000
แสน หรือว่า จะได้เริ่มมีคู่หรือยัง800,000อ่ะ
800,000เนี่ยนะ คู่รองเลยเป็นแบบเป็นเพื่อนนางเอกที่เริ่มมีคู่แล้วเป็นคู่รอง คู่รอง
คู่รอง
เออ ถ้า900,000
เก้า
ถ้า900,000นี่ได้เป็นพระเอก
ฮะ ถ้า900,000ได้เป็นพระเอก สวยขนาดนี้เป็นพระเอก แล้วถ้าเราอยากแบบคือเราสวยอ่ะ อยากเป็นนางเอก
อะไรก็รู้
มันต้อง1 ล้าน
ถ้าทำได้1 ล้านนี่ได้เป็นนางเอก ส่วนใหญ่เขาพิมพ์มาว่าจะให้เป็นพระเอกพระเอกเอา900,000พอ
งั้นเอา900,000ก่อนตอนนี้มา900,000ก่อนตอนนี้มาเอาตอนนี้เลยมากด
นั่นคือเอาได้งั้นเอา900,000